บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF ร่วมงานแสดงผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่และครบวงจรที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ในงาน Thaifex anuga asia 2024 ที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด Beyond Food Experience เน้นย้ำให้ทั่วโลกเห็นศักยภาพของผู้นำการผลิตและส่งออกอาหารที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับโลก
งาน THAIFEX นะคะหลาย Product เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเพื่อที่จะ ครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะ จุดที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็ทราบว่าสินค้าเนี่ยมีการได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็เลือกสรรให้กับผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าจะพาผลิตภัณฑ์ของไทยไปออกตลาดโลกนะคะสินค้าหลายตัวนะคะ ทราบว่า มีการคัดสรรอย่างดีก็ถือว่าเป็น superfood อย่างหนึ่ง
เราก็มีความตั้งใจนะครับอย่างที่ท่านที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าเราต้องการจะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของประเทศไทยนะครับไปสู่ครัวเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับก็จะเห็นว่าเรามีการทำอินโนเวชันต่างๆในการพัฒนาสินค้านะครับแล้วก็มีการปรับปรุงตัวสินค้านะครับให้สะดวกสบายกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยถึง15รายการนะครับที่เราส่งไปประกวดในเวทีระดับโลกที่บรัสเซลส์นะครับแล้วก็ได้รางวัลนะเพื่อการันตีว่าผลิตภัณฑ์จากสินค้าเกษตรกรของคนไทยเราเนี่ยนะครับสามารถไปสู่บนเวทีโลกได้อย่างมีคุณภาพมากนะครับขณะเดียวกันเองนะครับเราก็อยากจะเป็นศูนย์รวมของอาหารของโลกด้วยนะครับเราก็เลยเริ่มมีการนำเข้าสินค้าเนี่ยจากทั่วโลกนะครับไฮไลท์ในปีนี้นะครับก็จะคงจะเป็นส่วนที่ทำ Innovation Product ต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่เราภูมิใจมากที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือการที่เราสามารถเคลมได้ว่าไก่ของประเทศไทยเราเนี่ยครับที่ผลิตโดยคนไทยใช้เทคโนโลยีใช้ความรู้ที่สั่งสมมาเนี่ยสามารถนะครับเอาไปให้นักบินอวกาศทานได้นะครับที่นาซานะครับอันนั้นก็เป็นธีมหลักของเราในเรื่องนี้ประกอบกับเรื่อง sustainability ต่างๆนะครับที่ CPF เองเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ ก็ได้รับการ approve แล้วว่าเป็นบริษัทที่มีแผนงานที่ชัดเจนมากนะครับในการทำธุรกิจแล้วเนี่ยดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยเลยนะครับได้รับการ approve จากหน่วยงานที่เรียกว่า SBTI นะครับซึ่งเป็นการวิเคราะห์ประเมินแผนงานของเราในเชิงวิทยาศาสตร์